สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Tarot Card for Awakening มาพบกับแม่หมอฟาง ที่จะมา เปิดไพ่ในการ ให้คำตอบบางอย่างที่คาใจอยู่ วันนี้รู้สึกว่าจะได้รับสารว่ามีคนได้รับการนำทาง การนำทางจากจักรวาล แต่ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานของใคร แต่เป็นพลังงานที่ ผ่องใสประภัสสร เป็นพลังงานที่ fresh แล้ว refresh ตัวเอง reset ความคิด reset ตัวตน reset อ่า ความ ปล่อยวาง ทั้งอัตตา ทั้งอีโก้ ปล่อยวางตัวตนที่มัน มันเคยยึด มันเคยถือ เป็นคนที่เรียนรู้ ถ้าเปรียบเสมือนไพ่ คล้ายๆ Hermit เหมือนกันนะคะ คือผ่าน ผ่านการเก็บตัวมาแล้ว ผ่านการไปทำสมาธิอยู่กับตัวเอง สมถะ เรียนรู้จนพบแสงสว่างที่ ปลายตะเกียง และแสงสว่างนั้นยังนำพาคุณให้พบเจอกับคลิปคลิปนี้ และครูครูบาอาจารย์อีกหลายๆคน และ คุณกำลังได้รับการนำทาง <laughs> มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าเป็นใคร เนี่ย มีมีไพ่อยู่สองสำรับที่อยากจะเปิดนะ ในวันนี้ ขอเช็คพลังงานก่อน ขอเช็คพลังงาน ขออนุญาต ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาคุณอยู่ ขอพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ ขออนุญาตนะคะ มีเสียงหน่อยนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ พลังงานดีมาก พลังงานบวกมากๆ พลังงานความรักจริงๆ คุณปลดปล่อยตัวเองจากสภาวะก่อนหน้านี้ เหมือนปล่อยวางจริงๆ คุณกำลังได้รับจริงๆ ได้รับการนำทาง ได้รับโอกาส ได้รับสิ่งที่มีค่า ได้เห็นคุณค่าตัวเอง ได้ มีไฟปรารถนา และความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยนะที่กำลังเข้ามาถึงคุณอะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคุณจบแล้วคุณ transform ตัวเอง คุณ reset ตัวเอง คุณ rebirth ตัวเองอะ reset กดสวิตช์เลย เอาใหม่ ปล่อยวาง ปล่อยวางทุกสิ่งจริงๆ อ่า นี่คือพลังงานของคุณจริงๆ แม่หมอบอกไพ่ Hermit ใช่ไหม นี่เลย The Hermit มาจริงๆ มาแบบ ข้อความนี้เป็นของคุณนะ ไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แต่คุณคือครูครูบาอาจารย์ คุณคือ คนที่จะมาส่งมอบตะเกียง ให้กับผู้คนอีกมากมาย และที่สำคัญตอนนี้คือเป็นโอกาสและเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะได้รับ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับ เหมือนคุณได้ออกมาทำภารกิจทางจิตวิญญาณแล้วด้วย ภารกิจทางจิตวิญญาณแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ที่เราลงมาเกิด เมื่อเรียนรู้และลึกๆเข้าไปนะ เราจะเข้าใจทุกอย่าง เรียนรู้และปล่อยวางนะคะ เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด หากเราเรียนรู้แล้วเราไปยึดเท่ากับไปเราไปหลงติด อันนี้ก็กลายเป็นอัตตาเหมือนกัน อัตตาที่ อัตตามีทั้งดีและไม่ดี บางคนติดในสมาธิ จะต้องนั่งเงียบๆ เวลาใครมากวน เออ จึ๊กจัก จึ๊กจัก ให้รู้ไว้เลย นั่นละ อัตตาที่มันโผล่ขึ้นมา เรายอมรับ และคุณเองก็ยอมรับ และคุณเองก็รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไป วันนี้พลังงานโฟล์มากๆ และพลังงานดีมากๆ กับคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่และ เพื่อนๆที่ฟังกันอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก กำลังใจ ทุกๆอย่างเลยจริงๆ มัน มันเป็นการขับเคลื่อนทางพลังงานที่เรามีความรู้สึกว่า มีเพื่อนร่วมทาง <laughs> ปิติยินดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วขอ ขอสิ่งที่ อ่า อ่า judgment นะ ถึงช่วงเวลาแล้วจริงๆ ถึงช่วงเวลาแล้ว ถึงช่วงเวลา ที่ จะมาเดินทางทาง ทางด้านจิตวิญญาณแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้รับมอบ รับมอบ สิ่งล้ำค่าจากจักรวาลอ่ะ มันมีสิ่งล้ำค่า มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญ โอกาสครั้งสำครั้งสำคัญที่มันเข้ามา เป็นเส้นทาง เป็นครูครูบาอาจารย์ เป็น เป็นการเงินที่โฟลว์ เป็นความสุขที่คุณได้รับ เป็นกระแสพลังงานที่คุณได้รับ เนี่ย ที่แม่หมอจับได้ พลังงาน ที่แม่หมอสัมผัสได้ เราไม่ได้จับต้องได้ แต่มันสัมผัสได้จากการสื่อสาร จากการรับสารเข้ามา มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันถึงช่วงเวลา มาดูกันว่าจักรวาลกำลังจะมอบ โอกาสครั้งสำคัญของที่มีค่าอะไรให้กับคุณค่ะ ขอเปิดสามใบก่อนนะคะ มาแล้ว ความมั่งคั่งจริงๆนะ ความมั่งคั่งจริงๆ แม่หมอขอเปิดหกใบ หกใบหลังจาก <laughs> นี่นี่ยังไม่ได้พูดเลยนะ คุณได้เด็กถือถ้วย เจ็ดไม้ เก้าเหรียญ ราชินีไม้ ควีน ควีนไม้ แล้วก็สิบเหรียญ และ The Moon และใต้สำรับก็ยังคงเป็น Judgment คุณเห็น คุณเห็นความถึงช่วงเวลาถึงพร้อมแก่เวลาถึงไทม์ไลน์ที่มาบรรจบกันว่าพอคุณได้เดินทางทางด้านจิตวิญญาณใช่ไหม และเนี่ยคุณมาเริ่มทำงานทางด้านจิตวิญญาณ กลับไปเชื่อมต่อกับ Higher Self ตัวตนภายในของคุณ กลับไปทำภารกิจและโปรเทคพลังงานของคุณ ตอนนี้คือคุณกำลัง คือคุณอยู่ในจุดที่เต็มพร้อม อุดมสมบูรณ์ และคุณทำงาน คุณมีไฟมากๆ คุณขยันมากๆ คุณนอนดึกด้วย เท่าเท่าที่ดู คุณนอนดึก แล้วคุณศึกษาหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าการใช้เทคโนโลยีด้วย แล้วก็การเข้าโปรแกรม มองเห็นการเข้าโปรแกรม การ การทักษะในการพูด ทักษะในการสื่อสาร การฮีลตัวเอง และมันเป็นความรักบริสุทธิ์อะเหมือนคุณกลับเข้ามาภายในและโปรเทคพลังงานตัวเอง รักไร้เงื่อนไขกับตัวเอง พอคุณรักไร้เงื่อนไขกับตัวเองใช่ไหม จักรวาลอะ แม่หมอมองว่าเลขเจ็ดเป็นเลขของจักรวาล จักรวาลกำลังส่งมอบความอุดมสมบูรณ์ทั้งกายภาพภายในและภายนอก ภายในของคุณเติมเต็มและคุณทำงานร่วมกันกับจักรวาล สิ่งที่คุณกำลังโปรเทคเลยตอนนี้ก็คือโปรเทคพลังงานตัวเองและกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำงานและสิ่งที่คุณได้รับมอบอ่ะแน่นอนเอ่อคุณได้รับอ่ะ คุณได้รับกลับคืนมา มันฟูก่อนเลยนะ ความรู้สึกมันจะไปก่อนเลยว่ามันแบบแฮปปี้มาก มันมีความสุขมาก และจะทำให้คุณอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์และก็เพียบพร้อม และคุณไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไปเลยนะกับสิ่งที่คุณรู้มา คุณแบ่งปันและพอคุณได้รับกลับมา คุณก็ยังต่อยอดตัวเองอีก อันนี้เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ ขอขยาย The Moon ค่ะ ขอขยาย The Moon มีความกังวลใจอะไรคะ มีความกังวลใจอะไร กลัวว่าความสุขครั้งนี้จะหายไป กลัวว่าจะไม่มีความสุขทางด้าน กลัวว่าจะต้องกลับไปหมุนเงินอีกเหมือนแต่ก่อน อยากให้ปล่อยวาง เพราะว่าสิ่งที่คุณ manifest เข้ามาตอนนี้ สิ่งที่จักรวาลนำเข้ามาให้แล้วอะนั่นคือความ อุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์ ทรัพย์ทางด้านภายนอก นั่นบ่งบอกว่าภายในของคุณน่ะ มันอุดมสมบูรณ์แล้วคุณเชื่อไหมพออยู่ดีเงินมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่ว่าคุณจะยังมีหนี้อยู่ แต่คุณก็ยังมีตังค์ที่จะจ่าย หนี้สิน มีความรับผิดชอบในหนี้สินนี้ แล้วคุณก็ คือมันเพียบพร้อมอะเหมือนทุกอย่างมันถูกจับวางไว้ให้ เหมือนทางมันเดินสะดวกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าลึกๆในใจคุณเลยนะ คุณไปคิดว่าเพื่อนๆไปคิดว่า โอ๊ยกลัวมากเลยว่าจะต้องกลับไปเจอสภาวะนั้นอีก โดนกระเทาะโดนอะไรอีก นั่นคือการ manifest เข้ามา คือกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณอยู่ดีคุณไปคิดอย่างเงี้ย คิดไม่ได้นะ <laughs> ทุกๆอย่างมันจะเป็นตามที่เราคิด เหมือนจักรวาลกำลังจะให้อ่ะ หยิบมาให้แล้วอย่างเงี้ย หยิบมาให้แล้ว รับไหม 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 กลับไปคิดอีกอะเอาดึงกลับมา ดึงกลับมาเงี้ย มันเป็นสวิง ช่วงสวิงเลยอะ อยากจะบอกให้หนักแน่น ไม่ต้องไปจำกัดว่าจะต้องได้การไหลมาของเงินจะมาจากช่องทางเนี้ย ช่องทางเดียว ไม่ จักรวาลจะนำมาให้คุณแบบฟุกๆ อาจจะเป็นโชคลาภด้วยซ้ำ เพราะทั้ง judgment ทั้งหนึ่งเหรียญ ทั้งอะไรเงี้ย มันถึงเวลาที่คุณกำลังจะได้รับ คุณเปิดใจเลยให้คุณได้รับเข้ามา มัน มัน มันวิเศษมากๆเลยนะ ขนาดแม่หมอเองอะ เนี่ย เลขเมื่อกี้ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันมาทุก มัน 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 มันใช่แล้ว คุณมาถูกทางแล้วเพื่อนๆ และ นี่ก็คือคำยืนยันอีกครั้งหนึ่ง จักรวาลต้องการคำยืนยันทุกครั้งว่าคุณ สมมุติว่าคุณคิดสองแบบ สองแบบเลย แบบนี้ ฉันจะมั่งคั่งร่ำรวย จิตใจมั่นคง มีสมาธิ มีสติปัญญา ซื่อตรงกับจิตวิญญาณ และให้รักไร้เงื่อนไขนำทาง กับอันนี้ อุ้ยกังวลจังเลย เครียดจังเลย พลังงานลบไหม แฝงไหม กลับไปเดือดร้อนอีกไหม วิตกกังวล จักรวาลก็ยังต้องการว่า อ่ะ เราตกลงคิดยังไง พูดออกมาเลยค่ะ จิตไม่นิ่ง พูดออกมา ถ้าสภาวะ ขอแนะนำ แนะนำเพื่อนๆ อันนี้เอา เอาสิ่งที่เรียนรู้มา มา มาแนะนำ ไม่กล้าที่จะไป อ่า ล่วงเกินหรือไป บอกอะไรที่มันมากเกินไปจริงๆ ใช้ประสบการณ์และใช้สิ่งที่เรียนรู้มา มาบอกต่อ บอกต่อเพื่อนๆว่า ถ้าสภาวะภายนอกวุ่นวาย ให้ทำภายในให้สงบ เพื่อที่ปรับ energy ให้ทุกอย่าง balance กัน สภาวะทุกอย่างจะหมุนล้อไปด้วยกัน นั่นคือกงล้อแห่งโชคชะตา ถ้าภายในของคุณอุดมสมบูรณ์ ภายนอกของคุณก็อุดมสมบูรณ์ เข้าใจไหมคะ แล้วตอนนี้ภายนอกของคุณอุดมสมบูรณ์อะบ่งบอกว่าสภาวะภายในของคุณมันเต็มพร้อมแล้ว คุณได้กระเพาะกระเทาะเปลือกกระเทาะอัตตากระเทาะอีโก้มาในระดับหนึ่งแล้ว มันมีไปเรื่อยๆอะค่ะ สภาวะ ปล่อยวางและไว้วางใจในจักรวาลก็พอ ทุกๆอย่างมันจะเป็นไปตามที่เรา manifest เข้ามา อนาคต มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แค่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง มันเป็นแบบนั้น วันนี้แม่หมอว่าพูดไหลเหมือนกันเพื่อนๆ ไหลไปเลยอะ แค่อยากจะ บอกต่อสิ่งที่เรียนรู้มาว่า ภายในสะท้อนภายนอกและภายนอกสะท้อนภายในวิธีการแก้ไขเมื่อภายนอกวุ่นวายให้ปรับตัวเองให้อยู่กับสมาธิสติ เมื่อไม่มีสมาธิเอ้ยไม่มีสมาธิให้เอาตัวเองออกมากาวดิ้งตัวเองดื่มน้ำเดินบนผืนดินผืนหญ้าให้ธรรมชาติช่วยกาวดิ้งการล้างไม้ล้างมือการดื่มน้ำเกลือก็ช่วยได้เป็นอะไรที่ง่ายๆที่ทำง่ายเลยหรือการเคลียร์สภาวะอย่างการปั่นคลื่นทอร์นาโดเกี่ยวกับ จักระ ให้พระแม่ธรณีช่วยและเปลวไฟแสงสีม่วงแบบนี้ก็เป็นศาสตร์ทางด้านจิตวิญญาณและการจินตนาการเพื่อช่วยในการ manifest ขึ้นอีก เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆและเราก็ขอเปิดรับพลังงานพลังงานบวกพลังงานสุขพลังงานที่เป็นพระผู้สร้างพลังงานของแสงพระผู้สร้างรักไร้เงื่อนไข อย่างนี้เข้ามานำทางมันเป็นรัก ที่ไร้เงื่อนไขจริงๆ พอคุณเปิดรับนะ ทุกๆอย่างมันจะโฟเลย เหมือนตรงนี้ก็มีคนหยิบยื่นมาให้ตรงนี้ก็มีคนมาให้บางทีก็ให้ด้วยความรู้บางทีก็ให้ด้วย ด้วยเงินทองบางทีก็ให้ด้วยแบบ น้ำใจอะคุณ เพื่อนๆมัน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 เหลือล้นกับสิ่งที่แม่หมอกำลังจะอธิบายเชื่อว่าเพื่อนๆเข้าใจและรับรู้ถึงพลังงานที่แม่หมอกำลังสื่อว่าสิ่งที่คุณได้รับนั้นมันวิเศษจริงๆเปิดรับเลยและยืนยันกับจักรวาลสิ่งที่คุณต้อง ทำเลยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ยืนยันยืนยันหลายรอบแล้วใช่ไหมเหมือนจะต้องยืนยันสามรอบเพราะว่าแม่หมอที่แม่หมอได้ไปเรียนรู้มาท่านก็บอกว่า ต้องยืนยันสามรอบ ยืนยันไปเลยใช่ค่ะรับค่ะเส้นทางนี้รับความอุดมสมบูรณ์และเปิดรับ เปิดรับไปเลย <laughs> พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวขอไพ่อีกสำรับหนึ่งในการปิดท้ายคลิปคลิปนี้แล้วกันนะคะ มาดูกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะกับทุกสิ่งที่เป็นไป เพราะว่าพลังงานของคุณดีแล้ว แล้วคุณทำได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนา แม่หมอชอบ เปิดไพ่ไว้ เปิดสำรับเอาออกมาเลย ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆเลย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอพลังงานของเจ้าของคลิปและ จะขอเป็น ข้อความทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอข้อความทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้ให้กับเจ้าของคลิปด้วยค่ะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจ มีอะไรรับๆมีอะไรรับๆอ่ะ The Sun มาปิดท้ายสามไม้ อ่ะ ใต้สำรับเป็น The High Pink คุณตาที่สามของคุณเปิดแล้วนะคะ ตาที่สามของคุณเปิดแล้วและ ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น คุณทำงานร่วมกันกับจักรวาลแล้ว คิงก็มา สิบเหรียญก็มี จัดเมนต์ก็ยังอยู่ พอคุณตื่นใช่ไหม คุณมั่งคั่งใช่ไหม แล้วคุณทำงานไปเรื่อยๆเลย สิ่งที่คุณทำ ทำไปเรื่อยๆ ต่อยอดตัวเองและ เผชิญหน้าไปเลย พุ่งไปเลย มันจะมีเหมือนมีสายสัญญาณมาอีกว่า ให้เปิดช่องทางการรับเงิน ไม่รู้ว่าจะเป็นช่องทางไหน ถ้าคุณทำโซเชียล ก็ทำทุกๆแพลตฟอร์มเลย ไม่เห็นเป็นไร แล้วจักรวาลอ่ะ จะทรายมาเองว่าคุณอ่ะ จะต้องทำถึงขั้นไหน ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ เราเปิดช่องทางการรับเงินไว้ แล้วช่องทางนั้นจะมาเอง ไม่ต้องไปกังวลว่า เราจะทำไม่ได้นะ กับสิ่งที่เราเดินมา คุณทำได้ทุกอย่าง คุณเห็น คุณเห็นแสงออร่าไหม ทุกอย่างคุณดึงดูดมา ได้เลย คุณดึงดูดมาได้ ทุกๆครั้งที่คุณกาวดิ้งกับพลังงานธรรมชาติ คุณสามารถขอพระแม่ธรณีในการเชื่อมต่อกับจักรวาล เพื่อดึงพลังงานของพระผู้สร้างจักรวาล นำมาสู่ตัวคุณ กาวดิ้งตัวเอง การลืมตาในการเปิดตาที่สาม ลืมตาตอนช่วงเช้าๆ พระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ก็ได้นะคะ สองถึงสาม นาที ลืมตาจ้องไปที่พระอาทิตย์ แต่ก็ มันเป็นการเปิดต่อมไพเนียลค่ะ ถ้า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 ได้เรียนรู้ มันมีหลากหลายวิธี เพราะหลายๆคนน่ะถูกปลุกที่แตกต่างกันไปหลายๆวิธี อยากจะมาบรรยายเหมือนกันนะ แต่ก็ ตอนแรกเป็นคนที่พูดไม่เก่งมากๆ ลองลองเข้าไปดูในคลิปแบบ ที่ที่อัดไว้ก่อนหน้านี้ที่ลงแรกๆก็คือติดขัดมากๆ จะพูดอะไรก็แบบ ต้องช็อตไว้ก่อน แล้วก็แบบเหมือนมันไม่โฟลว์ต้องเอามาติดประตัดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ไม่รู้ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เหมือนเพื่อนๆกังวลเรื่องนี้ด้วยไหม เหมือนกังวลอะกังวลเรื่องเนี้ย เรื่องการใช้เทคโนโลยีด้วย แล้วก็เรื่องการสื่อสาร เรื่องการสื่อสาร เพราะว่า เหมือนกังวลเรื่องนี้เหมือนกันอ่ะไม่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 แน่ใจก็ขยาย ขยาย ขยายเจ็ดดาบ กังวลเรื่องเมื่อกี้ก็ขึ้นเก้าเหรียญ กังวลเรื่องความมั่นคงด้วย ความมั่นคงเรื่องการงานการเงิน กลัวว่าจะแบบว่ากลับไปอยู่ในสภาวะเดิมๆที่ที่เคยผ่านมา อย่างเงี้ย ปล่อยวางค่ะ ต่อให้ตอนนี้ เกิดสภาวะใดนะ แปดถ้วยนะ อะไรที่ปล่อยวางได้ก็คือต้องปล่อยวาง แปดถ้วยขยายเป็นอีก The Chariot อาจมีคนไกลที่เข้ามามีบทบาทในในความ สัมพันธ์หรือว่า สภาวะใดหรือว่ามีความขัดแย้งเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการ balance การใช้ชีวิต ก็ ปรับเวลาให้ถูกแล้วก็แล้วก็ วันนี้แม่หมอให้ Angel Number สองศูนย์สองศูนย์ กับ หนึ่ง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  ที่ที่ที่เห็นที่เห็น เมื่อวานก็จะเป็นอีกเลขหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ สุขสมหวังแล้วเดอะซันเขาเป็นเด็กใช่ไหม ความสุขเขามีความสุขตั้งแต่เริ่ม แปลว่าเขาจะต้องเติบโตไปอีก แล้วการเติบโตของเขาได้รับการคุ้มครองจากจักรวาล มุ่งหน้าไปเลยค่ะ มุ่งหน้าไปเลย ไฟ passion มาเต็ม ก้าวไปข้างหน้าเลยค่ะ มันมีอะไรที่จะต้องก้าวออกไปอีก ไม่ว่าจะฝึกทักษะด้านภาษาด้วยไหม กังวลเรื่องการใช้ภาษาไหม แม่หมอเป็น แม่หมอเป็น แม่หมอพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราก็เลยแบบ เอ้า เราก็พูดภาษาไทยนี่ไง เรารู้แบบไหน เราบอกแบบนั้น เราเข้าใจแบบไหน เราบอกแบบนั้น แม่หมอมีไพ่ภาษาอังกฤษ แล้วก็แบบ เอ้ย เราไม่ค่อยเข้าใจ อ่ะ อย่างสำหรับนี้ starseed เนี่ยให้ไหม เขียน เขียน ไม่กล้าเอา สำรับอีกสำรับมาเขียนเลยอะ แม่หมอเขียนไพ่เยอะมาก เพราะว่าเป็นความที่แบบ เราไม่รู้อะเราไม่รู้แล้วเรากังวลอย่างเงี้ย อันนี้แม่หมอเอาขึ้นมาไม่ใช่เรื่องเอ้ยเขาเรียกไงไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เหมือนไกด์อะให้ให้หยิบแล้ว เนี่ยแม่หมอก็ไม่ได้ภาษา แม่หมอก็ทำอย่างนี้เอา เห็นไหม เหมือนจะเปิดเยอะอ่ะเหมือนมีคำทิ้งท้ายอะขออีกหน่อยขออีกหน่อย พลังงานดีอะเหมือนไม่อยากจบคลิปเลยแต่แม่หมอมีภารกิจที่ต้องทำอีกมีงานประจำที่ต้องทำอยากไกด์อยากทำพลังงานดีมากพลังงานกำลังโฟพลังงานลงช่วงนี้พลังงานลงนะคะ ขออนุญาตครูทุกครูบาอาจารย์ของทุกท่าน ไกด์ต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆเจ้าของคลิปคะ เห็นเห็นเห็นพลังงานที่ลงมาไหมคะพลังงานที่ลงมา พลังงานที่ลงมา ถึงคนพลังงานที่ลงมา แม่หมออยากจะ โปรเทค ตรงนี้ เห็นอะไรไหมเพื่อนๆ เห็น บางครั้งอะแม่หมอแม่หมอเจอมาเหมือนกันฟังมา ถ้าเราทำมืออย่างเงี้ยไว้ข้างบนเหมือนเราได้รับพลังงานเหมือนกันนะ คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิดของเก่าของเดิมคุณมีอยู่แล้วสำเร็จแน่นอนมั่นใจที่จะทำเปิดรับพลังงานความสำเร็จได้เลยเนี่ยคือสิ่งที่แม่หมอเขียนไว้ เนี่ย คือสิ่งที่ จักรวาลต้องการอยากบอกแล้วแม่หมอสับไพ่ไปแล้วก็ยังเป็นขึ้นเป็นใบนี้ก็คือเราเกิดมามีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะจงใช้ชีวิตให้มีความหมายถ่ายทอดความรู้และส่งต่อความสุขให้กับเพื่อนๆในโลกใบนี้ คุณเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งดีๆเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ และนี่คือพลังงานของเจ้าของคลิปหวังว่าจะได้จะได้ข้อความดีๆที่สามารถโอบกอด ความเป็นคุณที่วิเศษ เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเห็นคุณค่าในพลังงานแล้วมองเห็นลู่ทางและช่องทางที่กำลังไปต่อ เข้าเข้าลึกถึงสัญญาณภายในและ รักไร้เงื่อนไขกับทุกสิ่งเข้าใจอ่ะเป็นคนที่เข้าใจไม่ใช่ ปล่อยไป ตามน้ำตามลมคือคนที่เข้าใจปกป้องตัวเองอันนี้ไม่ดีก็โอเคไม่เอาอย่างเงี้ย แม่หมอบางครั้งก็พูดห้วนๆไปนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้ก็มากับคลิปสั้นๆและ ข้อความดีๆที่อยากส่งให้กับเพื่อนๆ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก การโอบกอด สิ่งนี้มีคุณค่ากับแม่หมอมาก แม่หมอมี ไลน์แอดนะ อยากจะเข้ามาปรึกษา อยากจะเข้ามาดูดวงส่วนตัว หรือเข้ามาพูดคุย ทักทายกันได้ แลกเปลี่ยน ความรู้กันได้ แม่หมอก็มีความรู้แค่หยิบมือที่จะนำมาใช้ แต่ก็ยังไม่หยุด แล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อข้อมูลไปเรื่อยๆ และเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เติบโตไปด้วยกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่าน ขอบคุณนะคะ